คนร่ำรวยกับคนไม่ร่ำรวยต่างกันแค่นิดเดียว บอสออนก็คิดว่าคนที่เขาร่ำรวย เขาคงจะไม่มีปัญหาอะไรในชีวิต เขาคงมีความสุข มีความสบายบนกองเงินกองทอง ใช้ชีวิตที่หรูหราแบบอุดมสมบูรณ์ เอาเข้าจริง พอบอสออนได้เข้าไปเรียนเทรนเนอร์ โค้ชของบอสออนก็ได้ถามกับลุงตี CEO ไปว่า วันนี้ลุงตีเป็น CEO เป็นเจ้าของบริษัท มีปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือว่าเจอปัญหาอะไรหรือเปล่าในองค์กร ลุงตีตอบว่า คุณต้องยอมรับนะ ว่ายิ่งคุณเติบโตมากเท่าไหร่ ยิ่งการงานของคุณมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณมั่งคั่งมากเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าคุณต้องเจอกับปัญหาที่ยิ่งใหญ่พอๆกัน แต่ทำไมลุงตีจึงมีความสุขทุกครั้งกับการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง นั่นมันหมายความว่าเมื่อโลกมันหมุนไปสิ่งที่เข้ามาใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ มันคือจิ๊กซอว์ที่จะต่อเติมให้กับตัวของเขาและองค์กรของลุงตีอยู่ตลอดเวลา ลุงตีจะมีความสุขทุกครั้งกับการเรียนรู้และการพัฒนาองค์กร แม้นเจอปัญหาก็อยู่กับปัจจุบันและแก้ไขปัญหาได้อย่างมีความสุข โอ้โห นั่นคือจุดหนึ่งที่แตกต่าง วันนี้บอสออนก็ได้รู้แล้วว่า สิ่งหนึ่งแม้นคุณจะไม่ว่าจะเป็นคนตัวเล็กหรือคนยังไม่มั่งมี คุณก็ย่อมเจอปัญหาเหมือนกัน ยิ่งคุณตัวใหญ่คุณก็จะเจอปัญหาเหมือนกัน เพียงแค่ว่าเขาสามารถที่จะอยู่กับปัญหาและแก้ไขปัญหาอย่างมีความสุขได้เท่านั้นเอง คนรวยคนที่ประสบความสำเร็จไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้และพัฒนา เมื่อโลกมันหมุนไป เขาย่อมจะก้าวไปพร้อมโลกและอยู่กับมัน เขาคลั่งไคล้หรือเขามี passion ความหลงใหลในการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา นั่นมันหมายถึงสิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างอย่างมีความสุขนั่นเอง ความสุขจากข้างในสู่ข้างนอก วันนี้คุณล่ะ คุณเติมเต็มความรู้ให้กับตัวของคุณเองแล้วหรือยัง